เปลี่ยนประสบการณ์ของคุณให้เป็นกิจการของคุณเอง ร่วมงานกับทีมดาวเอเจนซี่ โดยมี allianzayudhya เป็นพันธมิตร
เอาละครับ เคยรู้สึกกันไหมครับว่าเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยมันซับซ้อนซะเหลือเกิน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องระบบ 6 โหลครับ เป็นเหมือนพิมพ์เขียวง่าย ๆ เลย ที่จะช่วยให้เราทุกคนเนี่ยควบคุมการเงินของตัวเองได้แบบอยู่หมัดเลยละครับ คือหลายคนเลยนะครับ จะรู้สึกเหมือนโดนดึงไปดึงมาตลอดเวลาเรื่องเงินเนี่ยแหละครับ เหมือนกับว่ามันมีการต่อสู้กันอยู่ข้างใน ระหว่างการใช้เงินให้มีความสุขในวันนี้ กับการต้องเก็บออมไว้เพื่ออนาคต ไอความรู้สึกแบบนี้นะครับ มันทำให้เราเครียดได้ง่าย ๆ เลยนะ จนบางทีไม่กล้าตัดสินใจทำอะไรเลย แต่ลองนึกภาพตามนะครับ จะดีแค่ไหน ถ้าเรามีแผนที่ที่ชัดเจนมากๆ มาช่วยนำทางเราออกจากความสับสนวุ่นวายนี้ไปได้ เอาละครับ และนี่ก็คือทางออกที่เรากำลังจะพูดถึงกันครับ มันคือกรอบความคิดที่เรียกว่า ระบบบริหารเงิน 6 โหล ซึ่งคนที่คิดค้นก็คือคุณ T. Harv Eker นั่นเอง หลักการของระบบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าง่ายมากๆครับ คือไม่ว่าเราจะมีรายได้เข้ามาเท่าไหร่ เราจะแบ่งมันออกเป็น 6 กองหรือ 6 โหล ตามสัดส่วนที่เขากำหนดไว้เลยครับ แต่ละโหลก็จะมีหน้าที่ต่างกันไป อ่ะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันทีละโหลเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่ส่วนที่ใหญ่ที่สุดก่อนเลยนะครับ ก็คือ 55%ครับ ก้อนนี้เนี่ยเราจะกันเอาไว้สำหรับค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในชีวิตประจำวันของเราเลย โหลใบแรกนี้เราเรียกว่าโหลสำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น หรือ NEC ครับ ซึ่งเจ้านี่แหละที่เป็นเหมือนรากฐานการเงินของเราเลย มันจะครอบคลุมค่าใช้จ่ายพื้นฐานทั้งหมดในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าบ้าน ค่าผ่อนรถ ค่าอาหาร ค่าน้ำค่าไฟ คือทุกอย่างที่จำเป็นจริง ๆ ครับ โหลที่ 2 นะครับ คือโหลเพื่ออิสรภาพทางการเงิน หรือ FFA เราจะแบ่งเงินมาใส่โหลนี้ 10%ครับ โหลใบนี้เนี่ยเปรียบไปก็เหมือนกับห่านทองคำของเราเลยนะ เพราะว่าเงินในส่วนนี้จะถูกเอาไปลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทน และมีกฎเหล็กเลยคือ ห้ามแตะเงินต้นเด็ดขาดครับ ต่อไปก็คือ โหลเงินออมระยะยาวเพื่อใช้จ่ายหรือ LTS ครับ อันนี้เราก็จะแบ่งไว้อีก 10%เหมือนกัน ความแตกต่างที่สำคัญมาก ๆ ระหว่างโหลนี้กับโหล FFA เมื่อกี้ก็คือ เงินในโหล LTS เนี่ยเราตั้งใจเก็บเพื่อเอาไว้ใช้จ่ายกับเป้าหมายใหญ่ ๆ ในอนาคตครับ อย่างเช่น เก็บเงินดาวน์บ้าน หรือเก็บไว้เป็นเงินสำรองฉุกเฉินก้อนโตๆครับ แล้วก็อีก 10%นะครับ จะถูกแบ่งมาใส่ไว้ในโหลเพื่อการศึกษาหรือ EDU ครับ ซึ่งอันนี้ก็คือการลงทุนในสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุด ก็คือตัวเราเองนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหนังสือ ลงคอร์สเรียนต่างๆ เพื่อเพิ่มทักษะความรู้ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ของเราให้มากขึ้นในอนาคตด้วย และแล้วก็มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะชอบที่สุดครับ นั่นก็คือ โหลให้รางวัลตัวเอง หรือโหล play นั่นเองค่ะ เราจะแบ่งเงินมา 10%ใส่ไว้ในโหลนี้ ซึ่งมันมีกฎที่น่าสนใจมากคือ เงินในโหลนี้ต้องใช้ให้หมดทุกเดือนนะครับ เพื่อให้เราได้ใช้จ่ายเพื่อความสุขแบบเต็มที่ไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรเลย เป็นการป้องกันภาวะ burnout ทางการเงินได้ดีมากๆครับ และโหลสุดท้ายครับ อีก 5%ที่เหลือของรายได้ เราจะแบ่งมาใส่ไว้ในโหลแห่งการให้หรือ Give ครับ เงินส่วนนี้ก็มีไว้สำหรับการทำบุญ บริจาค หรือช่วยเหลือคนอื่น ซึ่งเขาบอกว่าการทำแบบนี้เนี่ยจะช่วยสร้างทัศนคติแห่งความมั่งมีหรือ abundance mindset ให้กับเราได้ด้วยครับ เอาล่ะครับ พอเรารู้จักโหลทั้ง 6 ใบแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วทำไมการแบ่งเงินแบบนี้มันถึง work นักล่ะ จริงๆ แล้วเบื้องหลังของแต่ละโหลเนี่ย มันมีกลยุทธ์ทางจิตวิทยาที่น่าสนใจซ่อนอยู่ครับ จุดที่สำคัญมากๆ เลยนะครับ คือการแยกโหล FFA กับโหล LTS ออกจากกันอย่างเด็ดขาด การทำแบบนี้มันเหมือนกับการสร้างกำแพงที่แข็งแรงมากๆ เลยครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เราเผลอหรือใจอ่อน ไปดึงเงินลงทุนเพื่ออนาคตระยะยาวของเราเนี่ยมาใช้กับความต้องการระยะสั้นซะก่อน เห็นไหมครับว่าระบบนี้มันฉลาดมากๆเลย เพราะมันเข้าใจธรรมชาติของคนเราเป็นอย่างดีเลยครับ ไอ้เจ้าโหล play เนี่ยแหละครับ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นแรงจูงใจให้เราทำตามแผนต่อไปได้เรื่อยๆ เพราะมันเปลี่ยนความสุขให้กลายเป็นค่าใช้จ่ายที่เราวางแผนเอาไว้แล้ว ไม่ใช่การใช้เงินแบบไร้แผนอีกต่อไป แล้วก็โหลเพื่อการศึกษาหรือ EDU นะคะโหลนี้เนี่ยเป็นเหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดีสู่ความมั่งคั่งของเราเลยครับ ลองนึกภาพตามนะคะพอเราลงทุน 10%ไปกับทักษะใหม่ๆ เราก็จะเก่งขึ้นใช่ไหมคะ พอเก่งขึ้นก็มีโอกาสที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้น และพอรายได้รวมของเราเพิ่มขึ้น เงินที่จะถูกแบ่งไปใส่ในโหลอื่นๆ ทั้ง 6 ใบมันก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย เป็นวงจรที่ดีมากๆเลยครับ ทีนี้ก็แน่นอนครับว่าไอสัดส่วนมาตรฐานที่เราคุยกันไปเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับสถานการณ์ของทุกคนเป๊ะๆ แต่ข่าวดีก็คือ ระบบนี้มันยืดหยุ่นมากๆครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับชีวิตของเราได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าใครที่มีหนี้ดอกเบี้ยสูงๆอยู่นะครับ กลยุทธ์ก็คือ ให้เราปรับสัดส่วนนี้เป็นชั่วคราวก่อน โดยอาจจะไปเพิ่มสัดส่วนในโหลค่าใช้จ่ายจำเป็นหรือ NEC ให้มากขึ้น แล้วก็ลดสัดส่วนโหลอื่นๆ ลงชั่วคราว เพื่อเอาเงินก้อนนั้นไปโปะหนี้ให้หมดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ หรือสำหรับคนที่มีรายได้ไม่แน่นอน อย่างเช่นฟรีแลนซ์หรือเจ้าของธุรกิจนะครับ กลยุทธ์ก็จะต่างออกไปอีกนิดหน่อยครับ คือให้เราเอาเงินรายได้ทั้งหมดเนี่ยมารวมไว้ในบัญชีพักเงินก่อน จากนั้นค่อยจ่ายเงินเดือนให้ตัวเองเป็นจำนวนคงที่เท่ากันทุกเดือน วิธีนี้จะช่วยสร้างความมั่นคงทางการเงินได้ดีมากๆครับ และที่สำคัญเลยคือ คนกลุ่มนี้ควรจะให้ความสำคัญกับการสร้างเงินสำรองฉุกเฉินในโหล LTS ให้ได้ 6-12 เดือนก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะครับ โอเคครับ พอเรารู้หลักการทั้งหมดแล้ว หัวใจที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เราจะเปลี่ยนความรู้ทั้งหมดนี้ ให้กลายเป็นนิสัยที่เราทำได้จริง ๆ และทำได้แบบยั่งยืนในระยะยาวได้ยังไง กุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จระยะยาวเลยก็คือ การทำให้มันเป็นระบบอัตโนมัติครับ ซึ่งแน่นอนว่าในยุคดิจิตอลแบบนี้ เราไม่ต้องไปหาซื้อโหลแก้วจริง ๆ มาตั้งเรียงกันที่บ้านนะครับ เดี๋ยวนี้ง่ายมากครับ เราสามารถใช้แอปธนาคารบนมือถือ ที่มันมีฟีเจอร์บัญชีย่อยหรือกระเป๋าเงินได้เลย แล้วก็แค่ตั้งค่าการโอนเงินอัตโนมัติเอาไว้ พอเงินเดือนเข้าปุ๊บ ระบบมันก็จะจัดการโอนเงินเข้าแต่ละโหลให้เราเองเลย วิธีนี้มันเจ๋งตรงที่มันตัดขั้นตอนการตัดสินใจของเราออกไปเลยครับทำให้การจัดสรรเงินกลายเป็นเรื่องอัตโนมัติไปเลย อ๋อ แล้วก็มีทริคเล็กน้อยคือสำหรับโหล FFA เพื่ออิสรภาพทางการเงินเนี่ย แนะนำให้ใช้บัญชีที่เข้าถึงยากๆหน่อยนะครับ จะได้ไม่เผลอใจอ่อนถอนออกมาใช้ก่อน และสุดท้ายนะครับ อย่าลืมที่จะกลับมาทบทวนระบบของเราเป็นประจำด้วย อาจจะทุกๆ 3 เดือนก็ได้ครับ เพื่อมาดูว่าสัดส่วนต่างๆ มันยังเหมาะกับเป้าหมายในชีวิตของเราอยู่หรือเปล่า และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ ต้องไม่ลืมใช้เงินในโหลเพลย์นะครับ การได้ให้รางวัลตัวเองนี่แหละ จะเป็นกำลังใจสำคัญที่ทำให้เราทำตามแผนนี้ต่อไปได้เรื่อยๆ ครับ จะเห็นได้ว่าระบบ 10 โหลนี้มันเป็นเหมือนพิมพ์เขียวที่ช่วยสร้างสมดุลที่สมบูรณ์แบบเลยนะครับ ระหว่างความสุขในวันนี้กับความมั่นคงในวันข้างหน้า ดังนั้นคำถามสุดท้ายอาจจะไม่ใช่ว่าระบบนี้มันดีหรือไม่ดี แต่เป็นคำถามที่ว่า เมื่อเรามีพิมพ์เขียวชั้นเยี่ยมนี้อยู่ในมือแล้ว เราจะเลือกเริ่มเติมเงินลงในโหลไหนเป็นโหลแรกดีล่ะครับ